สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถอดรหัสดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลกันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนั้นในเรื่องของการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีตุลคุณได้ไพ่กามเทพได้ไพ่พระพรหมฤาษีและได้ไพ่ความไม่เที่ยงนะครับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้นะครับต้องบอกว่าการงานของคุณนั้นอาจจะค่อนข้างที่จะมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับแต่จะมีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการงานอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับจะมีคนแนะนำงานใหม่ๆจะมีโอกาสที่จะได้ทำงานใหม่ๆซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นค่อนข้างที่จะดีอกดีใจกับโอกาสใหม่ๆที่จะได้รับในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับชาวลัคนาราศีตุลคนใดที่ทำงานและอาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงจังหวะเดือนนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือชี้แนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีบริวารคอยให้การช่วยเหลือกับชาวลัคนาราศีตุลที่จะค่อยๆแก้ไขปัญหาหรือส่งเสริมให้การงานของชาวลัคนาราศีตุลนั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นอาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับงานใหม่ๆที่อยู่ทางไกลสักนิดหนึ่งนะครับมีโอกาสที่จะได้เดินทางมีโอกาสที่ได้ติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือมีโอกาสที่จะได้ทำการค้าระหว่างประเทศบางคนนั้นอาจจะเกี่ยวกับการขนส่งหรือทำกิจการใหม่ๆที่ไกลกว่าสิ่งที่ตัวเองเคยอยู่นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นได้เปิดช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะครับดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างมีความสับสนมีความไม่แน่นอนหรือชั่งใจเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอยู่นะครับอาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมุ่งมั่นทำให้เต็มที่เชื่อว่าโอกาสที่คุณที่จะได้รับในเดือนนี้จะเป็นโอกาสดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีตุลอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้นะครับคุณได้พระนารายณ์บรรทมสินธุ์คุณได้ไพ่พระอินทร์และคุณได้ไพ่ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้นะครับการเงินของคุณนั้นจะมีโอกาสที่จะพัฒนามีโอกาสที่จะมีโครงการใหญ่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของผลประโยชน์ที่มีโอกาสที่จะได้รับอาจจะได้เงินช้านิดนึงหรือสิ่งที่คุณคาดหวังอาจจะได้ช้านิดนึงก็อาจจะต้องรอสักนิดนึงแต่เชื่อว่ามีโอกาสที่จะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำมีโอกาสที่จะได้เห็นช่องทางการเงินใหม่ๆอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของฝากจากคู่รักหรือคนใกล้ชิดหรือแม้กระทั่งตัวคุณนั้นอาจจะซื้อของขวัญให้คนรักหรือคนใกล้ชิดนั่นเองนะครับในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีตุลหลายคนนั้นคิดจะลงทุนในเรื่องของ ช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆก็ขอให้คุณนั้นมีความรอบคอบชั่งใจให้ดีคิดจะลงทุนอะไรก็ขอให้สมประโยชน์อย่างสูงสุดเชื่อว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ลาภก้อนใหญ่อย่างที่คุณคาดหวังไว้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับต่อไปเป็นในเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้นะครับคุณได้ไพ่เทพธิดาพระจันทร์คุณได้ไพ่เทพเสาร์และคุณได้ไพ่หนุมานนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดอยู่นั้นต้องบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เป็นที่สนอกสนใจแต่ตัวคุณนั้นค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีความสุขกับตัวเองอยู่ในช่วงเวลานี้หรือค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองซะส่วนใหญ่ทำให้คุณนั้นไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะครับดังนั้นในช่วงเวลานี้ใครเข้ามาหาคุณนั้นคุณอาจจะยังไม่ค่อยโฟกัสเท่าที่ควรค่อนข้างที่จะมุ่งไปในทิศทางอื่นซะมากกว่าแต่อย่างไรก็ดีก็ยังมีคนเข้ามาหาคุณทำให้คุณนั้นอาจจะค่อยๆคบค่อยๆศึกษากันไปก่อนในช่วงเวลานี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันครับสำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วหรือมีครอบครัวอยู่แล้วของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะห่างไกลกับคนรักของคุณอยู่พอสมควรบางครั้งก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่จะคุยกันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือไม่ค่อยชอบมองหน้าหรือเหม็นขี้หน้ากันนั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในเรื่องของการงานและการเงินมากกว่าทำให้คุณนั้นอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรือตัวคุณนั้นอาจจะค่อนข้างที่จะเหมือนตัวคนเดียวแต่คุณนั้นก็ยังเข้าอกเข้าใจกับคู่ของคุณเพียงแค่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยหวานแหววสักเท่าไหร่นักแต่เชื่อว่าชาวลัคนาราศีตุลกับคู่ของคุณนั้นมีความมุ่งมั่นเช่นเดียวกันในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณและคู่ของคุณหากคุณเข้าใจในสิ่งนี้แล้วเชื่อว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้ก็ยังแน่นแฟ้นและเข้าอกเข้าใจกันได้ดีนั่นเองนะครับและนี่ก็คือดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้ครับ